มิจฉาชีพเนี่ยนะครับพวกนี้มักจะเล่นกับความรู้สึกของเรานะครับเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะพวกนี้จะใช้ในเรื่องของความกลัวนะฮะจะทำให้เรากลัวนะครับให้เราตกใจนะครับให้เราเนี่ยรีบโอนเงินให้เขาส่งข้อมูลให้เขานะครับโดยจะแอบอ้างนะครับเป็นหน่วยงานรัฐนะฮะไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์เองก็ดีนะครับหรือแม้แต่ตำรวจเองก็ดีนะครับเพื่อที่จะหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินไปให้หรือส่งข้อมูลไปให้มิจฉาชีพเนี่ยจะใช้ความกลัวเป็นหลักและอีกอย่างนึงครับใช้ความโลภครับเสนอการลงทุนที่ผลตอบแทนสูงโดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่แต่เราจะได้เงินเยอะอันนี้ก็เป็นวิธีการของมิจฉาชีพหนึ่งนะครับก็คือจะใช้ความโลภเนี่ยเข้ามาเล่นกับจิตใจของเรานะครับและอีกอันครับก็คือความหลงนะครับพวกนี้ก็จะตีเนียนเป็นคนที่ดูดีนะครับจะใช้คารมนะครับในการที่จะชักชวนเราลงทุนหรือจะหลอกให้เราเนี่ยเชื่อใจและสนิทใจและหลอกให้ทำตามนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับคำนึงสามคติประจำใจที่จะกันภัยมิจฉาชีพครับก็คือไม่กลัวไม่โลภไม่หลงครับ